ฝากกดไลค์และคอมเมนต์ติชมพวกเรามาได้นะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเยอะๆ และหากคำไหนที่เราแปลผิดสามารถแจ้งมาได้ครับ เราจะได้นำไปปรับปรุงในตอนต่อๆไป
ถังซานภาค4ตอนที่952ขออาวุธจากสำนักถัง ถังเหมากลอกตาและพูดว่านี่เป็นคำตำหนิในความตระหนี่ของข้างั้นเหรอ เรือรบระบบนิเวศยังอยู่ในขั้นตอนการทดลองและเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าจะเอามันออกไปหลานซวนอยู่พูดอย่างช่วยไม่ได้ อาวุธล่ะท่านมีอาวุธดีๆบ้างไหม ถังเหมาพูดอย่างงงๆเจ้ามีเรือรบ33ปีกสวรรค์และเครื่องบินรบหุ่นยนต์แล้วนี่เจ้ายังต้องการอาวุธอะไรอีก หลานซวนอยู่กล่าวด้วยใบหน้าที่ไร้เดียงสาขีปนาวุธต่อต้านสสารและอาวุธทำลายล้างอื่นๆที่มีความสามารถใกล้เคียงกันแค่นั้นเอง ถังเหมามองดวงตากลมโตที่สวยงามของเขาทำไมข้าถึงคิดว่าเจ้ามีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรงครั้งแรกที่เจ้าขับเรือรบข้าจำได้ว่าเจ้าขีปนาวุธต่อต้านสสารไป เจ้ารู้ไหมว่ามันน่ากลัวแค่ไหนถ้าเจ้าไม่ระมัดระวังมันอาจจะระเบิดตัวเองได้ เขารู้ดีว่าขีปนาวุธต่อต้านสสารสำหรับหลานซวนอยู่ไม่ได้มีไว้เพื่อป้องกันตัวแต่เขาใช้มันเพื่อโจมตีและทำลายล้างจริงๆหลานซวนอยู่ถอนหายใจและพูดว่าจะพูดเช่นนั้นก็ไม่ถูกท่านปรมาจารย์เห็นไหมชั้นเรียนทั้งหมดของเราเป็นคนของสำนักถังของเรา หากมีความเสียหายใดๆในแนวหน้ามันจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของสำนักถังไม่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคืออาวุธเหล่านี้ยังคงเป็นเพียงสิ่งของที่ไม่มีชีวิตแต่ผู้คนยังมีชีวิตอยู่พวกเราทุกคนเป็นศิษย์ของลานด้านในของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ เอาละหยุดพูดเธอมากับข้าข้าจะเอาของดีให้เจ้าถังเหมาส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้หันหลังกลับเปิดประตูแล้วเดินออกไป ในความเป็นจริงสำนักถังรู้โดยธรรมชาติเกี่ยวกับทีม33ปีกสวรรค์ที่เข้าร่วมกองทัพในครั้งนี้และพวกเขาก็พูดคุยกันแล้วด้วย ถึงแม้ว่าวันนี้หลานซวนหยูจะไม่มาแต่สำนักถังก็จัดเตรียมสิ่งดีๆให้พวกเขา ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ดังที่หลานซวนหยูกล่าวไว้แล้วความสามารถเป็นสิ่งสำคัญที่สุดยิ่งไปกว่านั้นหลานซวนหยูเองก็มีสถานะพิเศษอีกด้วย หากจะอธิบายในลักษณะใดลักษณะหนึ่งเขาคนนี้ก็คือเทพรุ่นที่สองและเขาจะเป็นสุดยอดเทพรุ่นที่สองซึ่งตอนนี้มีเพียงคนเดียวในสหพันธ์ทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าเราไม่สามารถเผยแพร่สู่โลกภายนอกได้ไม่เช่นนั้นหลานซวนหยูจะกลายเป็นบุคคลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในสหพันธ์ทั้งหมดทันที ประกอบกับรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาของเขาแล้วเป็นไปได้ว่าเขาจะกลายเป็นสามีแห่งชาติของทั้งสหพันธ์ โดยธรรมชาติแล้วทั้งสำนักถังและสื่อไหลเคอร์ไม่ใช่องค์กรประเภทที่มีอคติตามสถานะสมาชิกของพวกเขาแต่ตัวตนของหลานซวนอยู่นั้นพิเศษเกินไปบวกกับพรสวรรค์ของเขาเองเกือบจะแน่นอนว่าตราบใดที่เขาเติบโตตามปกติในอนาคต เขาจะกลายเป็นสมาชิกระดับสูงของสำนักถังและโรงเรียนสื่อไหลเคอร์อย่างแน่นอน ดังนั้นการปกป้องความปลอดภัยของเขาจึงเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกสำหรับทั้งสำนักถังและโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ผลกระทบต่อความปลอดภัยของเขานั้นมากเกินไปจริงๆและเมื่อเขาโตขึ้นอย่างแท้จริงความสูงที่เขาสามารถไปถึงได้ในอนาคตนั้นเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ในปัจจุบัน นอกจากนี้เขามีส่งผลต่อถังวูหลินและกู่เย่นาคู่รักอันดับหนึ่งในโลกแห่งวิญญาจารย์ เขาเดินตามถังเหมาไปตลอดทางเปลี่ยนลิฟต์หลายตัวและลึกเข้าไปในโลกใต้ดินของสำนักถังผนังโดยรอบล้อมรอบด้วยโลหะ แม้จะมีการฝึกฝนทางจิตวิญญาณของหลานซวนหยูซึ่งได้เข้าสู่อาณาจักรแห่งจิตวิญญาณแล้วเขาก็ไม่สามารถตรวจจับได้ไกลนักไม่ต้องสงสัยเลยว่าสถานที่นี้มีอุปกรณ์ที่แยกพลังจิตโดยเฉพาะ แม้แต่ถังเหมาก็มีอุปกรณ์พิเศษในการสแกนเมื่อผ่านประตูทุกบานและเขาสามารถเข้าไปได้หลังจากเปลี่ยนบัตรประจำตัวไปหลายใบแล้วเท่านั้น หลานซวนหยูไม่ได้ถามอะไรเขาแค่ติดตามถังเหมาไปเงียบๆยิ่งมาตรการป้องกันที่เข้มงวดมากเท่าไรสิ่งที่ถังเหมากำลังจะพาเขาไปดูนั้นก็สำคัญมากขึ้นเท่านั้น ในที่สุดเมื่อถังเหมานำหลานซวนหยูไปที่ประตูโลหะความรู้สึกที่น่ากลัวก็ปรากฏขึ้นจากการรับรู้ของหลานซวนหยู ประตูโลหะตรงหน้าเป็นสีดำสนิทและเขาสัมผัสได้ถึงความหนาของประตูเมื่อมองจากด้านนอกสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือรูปหัวกะโหลกสีแดงขนาดใหญ่สูง3 เมตรถูกวาดอยู่บนประตูโลหะ โดยมีหัวกะโหลกและกระดูกคู่หนึ่งตัดกันอยู่ข้างใต้ น่าแปลกใจจริงๆที่รูปแบบที่ดูร้ายเช่นนี้ปรากฏอยู่ในส่วนลึกของสำนักงานใหญ่ของสำนักถังหลานซวนอยู่รู้โดยไม่ต้องถามว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังประตูโลหะนี้จะต้องน่ากลัวอย่างยิ่ง ถังเหมาหันไปมองเขาแล้วพยักหน้าราวกับว่าเขาตัดสินใจแล้ว จากนั้นเขาก็ไปที่ประตูโลหะแล้วหยิบกุญแจสีทองออกมาจากแขนเสื้อของเขากุญแจสีทองนี้มีขนาดประมาณฝ่ามือและมีลวดลายที่ซับซ้อนสลักอยู่ เขาสอดกุญแจโลหะจากใต้กะโหลกศีรษะเปื้อนเลือดขนาดใหญ่จากนั้นเขาก็กดที่เครื่องมือสื่อสารนำทางวิญญาณในมือของเขาผู้อาวุโสเหมิงเราอยู่ที่นี่แล้ว ไม่นานหลังจากนั้นเหมิงเฟยปรมาจารย์แห่งหอโต้หลัวของสำนักถังก็มาถึงพร้อมกับกุญแจสีทองอีก2 ดอกในมือสวัสดีท่านเหมิงเฟยหลานซวนอยู่รีบทักทายเขา เหมิงเฟยพยักหน้าถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่าข้าไม่รู้ว่าการให้เจ้ามาที่นี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือผิด แต่หัวหน้าบอกให้เจ้ามาได้ ดังนั้นเราจึงพาเจ้ามาที่นี่ที่นี่คือที่ที่เป็นกองหนุนที่ดีที่สุดของสำนักถัง สถานที่ที่มีอาวุธอันตรายเก็บไว้หากเจ้าต้องการเข้าไปเจ้าต้องมีกุญแจ3 ดอก1 ดอกของถังเหมาและอีกดอกของปรมาจารย์ศาลาเทพสมุทรและผู้นำของสำนักถังจะถือกุญแจอีกดอกไว้ ที่ตอนนี้มันอยู่ในมือของเราทั้ง3 ดอก3 คนต้องยืนยันก่อนจึงจะสามารถเปิดประตูได้ ขณะที่เขาพูดเขาก็ค่อยๆสอดกุญแจสีทองในมือเข้าไปในประตู หลานซวนอยู่ก็อยากรู้อยากเห็นในใจของเขาเช่นกันอาวุธของสำนักถังนี้มีคุณค่ามากจริงๆอาจกล่าวได้ว่าพวกเขามีสิ่งที่ดีกว่าเรือรบระบบนิเวศหรือไม่ สิ่งนั้นจะเป็นเช่นไรไม่ต้องสงสัยเลยว่าอาวุธในนี้มีคุณค่ามากล้ำค่าและสำคัญมากสิ่งที่อยู่ภายในจะต้องเป็นการตกผลึกของเทคโนโลยีของสำนักถังอย่างแน่นอน ในขณะนี้ด้วยเสียงร้องเอียดหลายครั้งประตูโลหะโครงกระดูกขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ค่อยๆเปิดออกทั้งสองด้านเผยให้เห็นทางเดินที่มีแสงธรรมชาติส่องสว่างอยู่ข้างใน สถานที่แห่งนี้ลึกลงไปใต้ดินอย่างไม่ต้องสงสัยแต่อากาศภายในนั้นสดชื่นและแห้งมากทำให้ผู้คนรู้สึกสบายตัวมาก มากับเราเหมิงเฟยเดินนำเข้าไปก่อน หลานซวนอยู่และถังเหมาตามเข้าไป ภายในทำด้วยโลหะทั้งหมดเมื่อเข้าไปที่นั่นหลานซวนอยู่รู้สึกราวกับว่าจิตใจของเขาถูกกักขังพลังจิตของเขาไม่สามารถทะลุกำแพงโลหะโดยรอบได้ความรู้สึกนี้แปลกมากราวกับว่านี่คือกรงขังที่มีกลิ่นอายของสัตว์ป่าปนอยู่ เมื่อเดินเข้าไปสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าพวกเขาคือพื้นที่กว้างใหญ่อากาศภายในสดชื่นอย่างเห็นได้ชัดมีระบบฟอกอากาศทำให้อากาศดีมากอุณหภูมิประมาณ0 องศาค่อนข้างเย็นจัดอากาศค่อนข้างแห้งแต่ก็รักษาความชื้นได้อย่างเหมาะสม ในพื้นที่อันกว้างใหญ่นี้มีแท่นโลหะหลายอันแต่ละแท่นมีขนาดหลายร้อยตารางเมตรมีกล่องใสที่มีของบางอย่างวางอยู่ในกล่องเหล่านี้ และสิ่งเหล่านี้เองที่เปล่งรัศมีหลากสีสันออกมาทำให้ผู้คนรู้สึกตื่นตาตื่นใจ อย่างไรก็ตามความรู้สึกตื่นตาตื่นใจแบบนี้ไม่ได้ทำให้ผู้คนรู้สึกดีอย่างน้อยก็ไม่ใช่ความรู้สึกของหลานซวนหยู ในการรับรู้ของเขาความกลัวจากส่วนลึกของจิตวิญญาณของเขาหลอกหลอนเขาในทันทีมันเป็นความกลัวจริงๆมากจนร่างกายของเขาสั่นสะท้าน เขาเคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนในขณะที่เผชิญหน้ากับมังกรระดับสุดยอดเทพเทียนหลง ผู้นำของดาวเทียนหลงที่โจมตีเขา ดังนั้นเขาจึงเข้าใจว่านี่คือความรู้สึกที่เขาจะได้รับเมื่อต้องเผชิญกับอันตรายถึงชีวิตที่ไม่สามารถต้านทานได้โดยสิ้นเชิงและจะต้องตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่นี่เก็บอะไรไว้บ้าง สิ่งที่ปรากฏบนแท่นโลหะใกล้กับหลานซวนอยู่มากที่สุดมีช่องโลหะอยู่ข้างในแต่ละช่องโลหะมีรัศมีสีเหลืองอ่อนเล็ดลอดออกมาลูกบอลโลหะเหล่านี้มีขนาดเล็กเท่ากำปั้นมนุษย์รัศมีสีเหลืองไหลอยู่ข้างในราวกับว่ามีเส้นบางๆสีเหลืองนับพันเส้นอยู่ลึกเข้าไปในด้านในเปล่งรัศมีสีเหลืองอย่างต่อเนื่อง มีลูกบอลโลหะทั้งหมด36ลูกบนแท่นขนาดใหญ่นี้ บนแท่นโลหะข้างๆมีรางโลหะด้วยแต่รูปร่างของสิ่งต่างๆภายในนั้นแตกต่างกันเป็นสิ่งที่ดูเหมือนขวดไวน์โดยมีส่วนหน้าเหมือนกรวยและทั้งตัวเพรียวบางมันเปล่งรัศมีสีน้ำเงินออกมาและสีน้ำเงินนั้นดูลึกมากจนเหมือนแกะสลักจากอัญมณีมันทำให้ผู้คนรู้สึกแปลกมาก ตอนที่953คลังแสงต้องห้าม เหมิงเฟยเหลือบมองที่หลานซวนหยูซึ่งดูน่าตื่นเต้นเล็กน้อยอยู่ข้างๆเขาแล้วพูดว่าเจ้าควรจะศึกษาประวัติศาสตร์ของสำนักถังของเราในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์มาบ้างแล้ว ในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักถังเราเคยพบกับหายนะครั้งใหญ่ภัยพิบัตินั้นเกือบจะทำลายล้างโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักถังโดยสิ้นเชิงโดยไม่ได้มีการเตรียมการไว้ล่วงหน้า หากไม่ใช่เพราะอาจารย์ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ที่ซื้อเวลาเพียงน้อยนิดให้กับนักเรียนทุกคนโดยแลกกับชีวิตของตัวเองบางทีโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักถังอาจกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าในประวัติศาสตร์อันยาวนาน ในเวลานั้นคนที่เหลือของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักถังได้รวมตัวกันและตัดสินใจเลือกราชามังกรทองถังวูหลินเป็นผู้นำของศาลาเทพสมุทรและสำนักถังในยุคนั้นเขาได้สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ สร้างทะเลสาบเทพสมุทรขึ้นมาใหม่และสร้างโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักถังจนเป็นอย่างในปัจจุบันนี้จึงอาจกล่าวได้ว่าเขาเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักถัง หัวใจของหลานซวนหยูต้องสั่นไหวแน่นอนเขารู้ว่าเหมิงเฟยหมายถึงใครแม้ว่าเขาจะรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์เหล่านี้มาโดยตลอด แต่เมื่อเขาเชื่อมโยงประวัติศาสตร์นี้กับบุคคลนั้นจริงๆเขายังคงรู้สึกราวกับว่าเขาอยู่ในความฝัน แต่ข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงผลงานที่เขาทำกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักถังแม้กระทั่งต่อมวลมนุษยชาติก็ไม่น้อยไปกว่าผลงานของบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งสำนักถังอย่างเทพสมุทรถังซาน และที่มาของหายนะครั้งนั้นก็คือกระสุนวิญญาณสังหารพระเจ้าสองกระบอกซึ่งถูกขโมยไปจากสหพันธ์ มันเป็นที่รู้จักในฐานะการดำรงอยู่ที่สามารถสังหารได้แม้แต่เทพเจ้ามันทำลายทั้งเมืองสื่อไหลเคอร์ในเวลานั้นไม่รู้ว่ามีกี่ชีวิตที่ต้องตายด้วยเหตุนี้ หลังจากรู้ว่าสำนักถังและโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้รับการสร้างขึ้นใหม่ต้นไม้นิรันดร์ก็เติบโตขึ้นอย่างมาก และภัยคุกคามครั้งใหญ่จากมิติห้วงลึกก็ได้รับการแก้ไขในความเป็นจริงเรายังไม่ได้จัดการกับผู้บงการตัวจริงหรืออีกในหนึ่งมันก็คือทั้งสหพันธ์เพราะพันธมิตรระหว่างโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักถัง ในขณะนั้นได้คุกคามการปกครองของสหพันธ์ไปแล้วหากเราต้องการตอบโต้เราก็ต้องโค่นล้มอำนาจของสหพันธ์ไปด้วย อย่างไรก็ตามสถาบันการศึกษาและสำนักถังที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ก็ไม่ได้ทำอย่างนั้น เพราะเราทุกคนรู้ดีว่าหากเราต้องการโค่นล้มการปกครองของสหพันธ์จริงๆไม่ว่าเราจะสำเร็จหรือล้มเหลวก็จะมีสถานการณ์แห่งความหายนะเกิดขึ้น ในขณะนั้นลมหายใจแห่งชีวิตของดาวแม่เพิ่งจะฟื้นคืน และเป็นช่วงเวลาที่เราต้องพักฟื้นมากที่สุดทิศทางการพัฒนาเทคโนโลยีของมนุษย์จะต้องขยายอาณาเขตไปถึงระดับดวงดาว ดังนั้นแพะรับบาปสุดท้ายจึงเป็นเพียงเชื้อสายของเฉียนกู่ ตงเฟิงผู้นำของหอจิตวิญญาณในเวลานั้นและตระกูลเฉียนกู่ก็ถูกกวาดล้างตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ในขณะนั้นเองที่ทำให้เราตระหนักว่าสหพันธ์มีความหวาดกลัวต่อโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักถัง ในเวลานั้นคนของสื่อไหลเคอร์และสำนักถังมีพลังมากอยู่แล้ว แต่พวกเขายังเกือบจะถูกทำลายนี่เป็นเพราะจริงๆแล้วเราไม่แข็งแกร่งพออย่างน้อยก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้ทั้งสหพันธ์หวาดกลัว ดังนั้นหลังจากสร้างโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักถังขึ้นมาใหม่พวกเขาก็บรรลุข้อตกลงร่วมกันว่าพวกเขาจะต้องแข็งแกร่งขึ้น แข็งแกร่งมากจนไม่ว่าสหพันธ์จะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ไม่กล้าที่จะโจมตีพวกเรา ความเป็นผู้นำทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักถังได้เปิดตัวการวิจัยเชิงลึกเกี่ยวกับอาวุธนำทางด้วยพลังจิตวิญญาณ จนกลายเป็นพลังการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในสหพันธ์อย่างแท้จริง สหพันธ์ก็รู้เรื่องนี้เช่นกันแต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยมันเป็นไปไม่ได้แม้แต่น้อยที่จะหยุดพวกเรา กระสุนวิญญาณสังหารพระเจ้าในอดีตถูกเรียกอีกอย่างว่ากระสุนปืนใหญ่นำทางวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ 12 พวกมันมีโครงสร้างที่ซับซ้อนและมีพลังมหาศาล ตอนนั้นมีเพียง3ลูกเท่านั้นและลูกสุดท้ายถูกใช้ในการเผชิญหน้ากับมิติห้วงลึก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสำนักถังก็เริ่มพัฒนาอาวุธทำลายล้างสูงมาอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เพื่อฆ่าศัตรูแต่เพื่อปกป้องตัวเองด้วยการครอบครองอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงเชิงกลยุทธ์เท่านั้นสหพันธ์จึงจะไม่กล้าตะแยเราอีก สำนักถังก็มีกองเรือของตัวเองเช่นกันแต่กองเรือของพวกเขามีเรือรบที่ใหญ่ที่สุดนั้นอยู่ในระดับราชามังกรเท่านั้นเพราะสหพันธ์จะไม่มีวันยอมให้เขาสร้างกองยานอวกาศที่มียานแม่อย่างแน่นอน นี่คือสิ่งสำคัญของสหพันธ์เราไม่เต็มใจที่จะตกอยู่ในอำนาจของสหพันธ์ ดังนั้นในระดับของเรือรบนั้นสหพันธ์ยังคงแข็งแกร่งที่สุด แน่นอนว่าหลักฐานก็คือเรือรบระบบนิเวศของเราไม่ได้ถูกประเมินด้วย หลานซวนอยู่พยักหน้าอย่างเงียบๆบทบาทและการใช้เรือรบระบบนิเวศนั้นแตกต่างอย่างมากจากเรือรบในรูปแบบของสหพันธ์เช่นเดียวกับเรือรบนกยักษ์กล่องเงินแม้ว่าประสิทธิภาพมันจะด้อยกว่ายานแม่อย่างแน่นอนในแง่ของพลังส่วนบุคคล แต่ก็มีข้อดีหลายประการที่ยานแม่ไม่มีอย่างไรก็ตามเรือรบระบบนิเวศถูกกำหนดให้มีเพียงไม่กี่ลำและไม่สามารถผลิตจำนวนมากได้ท้ายที่สุดแล้วศพของสัตว์วิญญาณระดับสูงนั้นหายากจริงๆเราไม่มีเรือประจันบานที่แข็งแกร่งที่สุดแต่เมื่อพูดถึงอาวุธและอุปกรณ์สหพันธ์ต้องยอมรับว่าสำนักถังของเราอยู่ในแนวหน้าระดับสูงกว่าสหพันธ์ทั้งหมด กระสุนปืนใหญ่นำทางวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ12สามารถสังหารพระเจ้าได้ แต่ในความเป็นจริงมันไม่สามารถสังหารผู้เชี่ยวชาญระดับเทพได้ปรมาจารย์ของศาลาเทพสมุทรในรุ่นนั้นหยุนหมิงเขาสามารถหลบหนีไปได้แน่นอน ถ้าเขาไม่ได้ปกป้องลูกศิษย์ทุกคน แต่ตอนนี้สำนักถังของเราได้พัฒนาอาวุธที่สามารถสังหารเทพเจ้าในความหมายที่แท้จริงได้แล้วอย่างไรก็ตามอาวุธเหล่านี้เราเรียกว่าอาวุธต้องห้าม สถานที่ที่เจ้าอยู่ตอนนี้คือคลังแสงต้องห้ามของสำนักถังประมาณ 2,300 ปีที่แล้วหนึ่งในบรรพบุรุษของเราจากสำนักถังเคยใช้อาวุธจากคลังแสงต้องห้าม เมื่อเขาทำภารกิจนักสู้สวรรค์ในเวลานั้นกองเรือของสหพันธ์อยู่ยงคงกระพันและกำลังขยายอาณาเขตของตนการสำรวจดวงดาวเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จสูงสุดขณะนั้นเองที่สหพันธ์ต้องการจะทำอะไรบางอย่างกับเราอีกครั้ง และบรรพบุรุษของเราก็ใช้อาวุธต้องห้ามระเบิดดาวเคราะห์น้อยทั้งดวงทำให้พื้นผิวดาวเคราะห์ดวงนั้นจมอยู่ใต้น้ำจนหมด ในเวลาเดียวกันนั้นนักรบระดับเทพทั้ง7ของศัตรูก็ถูกฆ่าตายทั้งหมดเช่นกัน พวกเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่เราพบระหว่างการสำรวจจักรวาลในเวลานั้นมันเป็นการระเบิดที่ทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากต่อสิ่งนั้นและในที่สุดดาวดวงนั้นก็ถูกครอบครองโดยเรา แม้ว่าที่นั่นจะไม่เหมาะกับการอยู่รอดของมนุษย์แต่มันก็กลายเป็นหนึ่งในดาวทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของเรา การกระทำของเราในครั้งนั้นคือการให้สหพันธ์เข้าใจว่าสำนักถังและโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไม่ใช่อะไรที่สามารถจัดการได้ง่ายๆหลังจากนั้นผู้อาวุโสของเราก็แสดงพลังอันยิ่งใหญ่ด้วยอาวุธต้องห้ามของสำนักถังของเราในภารกิจนักสู้สวรรค์อีกมากมาย ในท้ายที่สุดเขาได้ช่วยสหพันธ์จัดการกับดาวดวงนั้นอย่างสมบูรณ์ ในท้ายที่สุดเขาก็กลายเป็นนักสู้สวรรค์เพียงคนเดียวในรุ่นนั้นที่ก้าวขึ้นสู่ระดับ9ของนักสู้สวรรค์ สหพันธ์ยังเข้าใจตั้งแต่นั้นมาว่าพลังของสำนักถังและโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไม่สามารถสั่นคลอนได้ง่ายๆจากนั้นพวกเขาก็อยู่อย่างสงบสุขมานานกว่า 2,000 ปี ดังนั้นสหพันธ์จึงรู้ว่าเรามีคลังแสงต้องห้ามและยังพยายามทุกวิถีทางเพื่อสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับคลังแสงต้องห้ามของเรานอกจากนี้พวกเขายังใช้วิธีที่ชัดเจนเพื่อระดมอาวุธต้องห้ามของเราแต่เราได้ปฏิเสธไปทุกครั้ง นี่เป็นการป้องกันที่ดีเพื่อที่จะรับประกันหลักฐานของความเป็นอิสระของสำนักถังและโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของเรา คราวนี้เจ้าไปฝึกทหารกับกองทัพเพื่อการฝึกฝนจริงๆเจ้าไม่ควรถูกนำมาที่นี่แต่เรื่องความปลอดภัยของเจ้าถูกยกระดับขึ้นไปถึงระดับสูงสุดในสถาบันการศึกษาและสำนักถังแล้ว เกือบจะแน่นอนว่ากองทัพจะเอาชนะใจเจ้าให้ได้อย่างแน่นอน เราจึงไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้สิ่งที่เรากังวลก็คือในกรณีที่สหพันธ์ดำเนินการกับเจ้าเนื่องจากสถานะพิเศษของเจ้าเจ้าจึงต้องมีพลังในการปกป้องตัวเองเรือรบปีศาจมรกตทำให้เจ้าสามารถหลบหนีไปในอวกาศได้ แต่เพื่อที่จะใช้มันเพื่อหลบหนีเจ้าต้องมีความแข็งแกร่งเพียงพอ ท้ายที่สุดแล้วตอนนี้เจ้ายังไม่แข็งแกร่งพอ ดังนั้นครั้งนี้เราจะให้เจ้านำอุปกรณ์ป้องกันติดตัวไปด้วย มาเถอะข้าจะแนะนำให้เจ้ารู้จักกับสิ่งดีๆของสำนักทางของเรา เมื่อพูดเช่นนี้เหมิงเฟยก็แสดงรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้าของเขา หลานซวนอยู่กลืนน้ำลายเต็มปากคลังแสงต้องห้ามแค่ได้ยินชื่อก็ทำให้ผู้คนรู้สึกไม่ชัดเจนเกี่ยวกับพลังของมันไม่ต้องพูดถึงการใช้งานมันเลย ท่านผู้อาวุโสข้าสามารถใช้อาวุธต้องห้ามได้จริงหรือหลานซวนอยู่ถามอย่างสงสัย
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า